สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาที่ ใบมีดตัดฟิล์มไม่ขาดนะครับผมสำหรับกรณีของเครื่องตัวนี้ เราจะเจอปัญหาจากการที่ว่าหัว ปรับใบมีดตัวนี้ อันนี้คือเป็นหัวที่ผมตั้งค่าใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับผม หัวตัวเนี้ยตอนแรกที่มาปัญหาที่เป็นก็คือว่าหมุนใบมีดปรับลงมาจนถึงระดับที่ 10 และแต่ว่าปลายตรงนี้จะไม่มีใบมีดโผล่ออกมาก็คือ หัวตัวนี้จะดันใบมีดออกมาไม่สุดวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับผมสำหรับกรณีเคสแบบนี้ก็คือว่า ให้เราดูตัวนี้ตรงหัวปรับตัวนี้นะครับผมจะมีรูน็อตที่เป็นหกเหลี่ยมแบบนี้อยู่ ให้เราใช้หกเหลี่ยมเบอร์0เบอร์ 1.5 นะครับผมเบอร์เล็กเลยสำหรับของมันของตัวนี้ ไขคลายออกมา จะไขคล้ายๆกับตัวหัวตัดตัวนี้นะครับผม ไขคลายหมุนออกมาปุ๊บ ตัวน็อตตัวนี้จะเป็นน็อตตัวที่ว่ายึดสำหรับตัวแกนเกลียวตัวนี้เอาไว้อยู่ เพื่อที่ว่าให้มันอยู่นิ่งไม่ขยับหรือไม่หมุนไปไหนนะครับผม พอเราคลายออกมาสักนิดนึงให้มันหลวมให้มันหมุนได้นะครับแล้วก็ เราจะใช้คีมก็ได้ครับหรือจะใช้นิ้วก็ได้ หมุน สังเกตน็อตตัวนี้จะมีเกลียวที่เป็นเกลียวเป็นชั้นๆอยู่ ตรงนี้นะครับผม ตอนแรกที่มาคือเกลียวตัวนี้จะอยู่หมุนคลายออกมาเยอะเลย จะอยู่ประมาณนี้ นี่น็อตตัวนี้ สามารถหมุนปรับอย่างนี้ได้ นี่นะครับผม จะเห็นว่าเกลียวตัวนี้สามารถหมุนปรับได้เพื่อที่ว่าจะดัน ความสูงของใบมีดตรงนี้ออกมาได้ให้เห็นได้ชัดเจน นี่ครับผมให้เรา ปรับตัวนี้ตัวปรับความลึกของใบมีดนะครับผมกลับไป อยู่ใน center ของลำดับที่4หรือ5ก่อนจากในคลิปนี้ผมปรับเป็นที่4นะครับผม แล้วค่อยมา ปรับตัวหัวตัวนี้ หมุนคลายออกมาให้ใบมีด ตรงปลายนะครับผมโผล่ออกมาในตำแหน่งที่พอดี นี่ จะเป็นประมาณนี้ พอเราตั้งใบมีดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็กลับมาน็อตที่ตัวเดิม ขันเข้าไปล็อกเอาไว้ให้อยู่ให้แน่น ขันแค่ตึงมือนะครับผม พอขันล็อกไว้นั่นปุ๊บคราวนี้เราสามารถ ปรับได้ตามปกติ แล้วก็ใบมีดที่ยื่นออกมาเนี่ย จากที่ว่ามาตอนแรกคือเบอร์ 10 ปลายตรงนี้จะยังไม่โผล่ออกมาเลย แต่ว่าณตอนนี้คือผมปรับเอาไว้ที่เป็นเบอร์ 4 แล้วก็ปลายใบมีดโผล่ออกมาตามปกติ จะเห็นได้ชัดว่าปลายโผล่ออกมาตามปกติ คืออันเนี้ย ปัญหาของตัวเครื่องตัวนี้ที่มาตอนแรกก็คือว่า เครื่องสั่งตัดไปแล้ว ฟิล์มไม่ขาดก็คือเอาออกจากแผ่นยาก ตอนนี้ผมจัดการ ตั้งเบื้องต้นให้เรียบร้อยครับผมใช้งานได้ตามปกติ เสร็จปุ๊บก็ประกอบเข้าไปแล้วก็ขันตัวน็อตยึดล็อก หัวเอาไว้ให้เหมือนเดิม อันนี้ครับผมเสร็จเรียบร้อยในกรณีที่เจอปัญหาคือ ตัวเครื่องสั่งตัดปุ๊บแล้วเครื่องตัดฟิล์มไม่ขาดออกจากแผ่นฟิล์มลอกออกจากแผ่นยากนะครับผมเราใช้การตั้งค่าตรงนี้ให้สังเกตตรงนี้ดู มันจะมีตัวปรับตัวนี้อยู่ว่าเป็นตัวแกนดันใบมีดลงไปด้านล่าง ถ้าเกิดว่าใบมีดไม่โผล่ออกมาเลย เราปรับ center เบอร์การตัดเนี่ยไปถึงเบอร์ 10 แล้วแต่ว่าปลายใบมีดยังไม่โผล่ออกมาเลยเนี่ยให้เราลองดูตัวนี้ดูตั้งค่าตามนี้นะครับผมเซตตามนี้ กลับมาใช้งานได้ตามปกติครับผม